ครับมื้อนี้เราก็มาออกพื้นที่นะครับ เอาของมาส่งให้กับอัน ผู้สูงอายุนะครับวันนี้ซ่อมแซมบ้านนะครับ ตอนนี้เราเลยย่างมาพ้อต้นไม้อันหนึงครับ มีแต่รังนกกระจาบครับ ผมมันก็เคยเห็นธรรมชาติอีหลีเนี่ยแหละครับนี่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกันครับ นี่ครับ ต้นไม้ป่าเลยครับ นกกระจาบเฮ็ดรังอีหลีเด้อครับนี่ บ่แม่นว่าเอาไปผูกไว้เด้อครับ เบิ่งครับ ของแท้เลยครับ เต็มต้นครับ ปาดฝูงเลยครับเป็นฝูงเลย งามครับงามงามงาม ต้นโอ้สุดยอดครับ เต็มต้นครับ บ้านสว่างครับ บ้านสว่างหมู่เก้า เต็มต้นอาญะครับ
แต่เมื่อฉันมองเข้าไปในดวงตา ทุกสิ่งที่เลวร้ายมีเธอคอยประคอง และบอกกับฉันว่า ให้ฉัน